mimosa สวัสดีค่ะ แม่สาวพลอย คนสวยคือใครแล้วก็บักจอนคือใคร จริงๆตำนานสาวพลอยมีมานานแล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่า เราว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้และก็ตัวเราก็เพิ่งรู้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็ไม่เคยสัมผัส แล้วก็ไม่เคยถามแฟนเลย จนได้มีโอกาสได้ไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มีการตั้งฉายาให้ผู้หญิงชื่อว่าพลอย มีการตั้งฉายาให้ผู้ชายชื่อว่าจอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ถ้าเกิดคนชื่อพลอยจริงๆ รู้ความหมายของคำว่าพลอยอย่างเงี้ยเขา ร้อยจริง100%เลยนะคะ ก็อยากจะเปลี่ยนชื่อหนี ไม่อยากมีชื่อว่าพลอยแน่นอนเลยค่ะ ก็มาฟังเลยค่ะว่ามันคืออะไร พลอยก็คือสรรพนามใช้เรียกสาวไทย คนไทยนะคะ เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะ ที่มีสามีฝรั่ง หรือยังไม่มีหรือต้องการหาสามีฝรั่ง หรือสาวบาร์สาวทำงานกลางคืนทั่วไป หรือต้องการจับผู้ชายฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นสรรพนามในการเรียกผู้หญิงคนไทยและก็ บักจอนเป็นชาวต่างชาติที่มาเสียเงินให้กับสาวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ ในแอปนี้นะคะ ก็จะมีคำเหยียดคนไทยโดยใช้การสาวพลอย เห็นก็จะมีแต่มองเห็นคุณเป็นแค่ ATM หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการพูดประชดประชัน คอมเมนต์แรงๆ คอมเมนต์ประชดประชัน หรือคอมเมนต์ดูถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ชื่อย่อว่าพลอยนั่นเองค่ะ หรือว่า PLOY แต่คำว่าพลอยเนี่ย ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เราเห็นใน แพลตฟอร์มทั่วไปข้างนอกอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่กลุ่มลับอ่ะเราจะไม่ค่อยเห็น เลย แทบจะไม่เห็นเลยค่ะที่เขาจะเรียกคนไทยว่าพลอย แต่ในกลุ่มนี้ซึ่งมันเป็นกลุ่มลับเฉพาะผู้ชาย ต่างชาติเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเยอะมากในคำว่าพลอยนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ กับฝรั่งที่เรียกคนไทยสาวไทยว่าพลอยนั่นเองนะคะ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามารัวๆกันเลยนะคะ รอฟังคอมเมนต์อยู่นะ